ครับก็สวัสดีพี่ๆนะนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการนะครับของรถ อ่า เวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ที่เราได้ติดตั้ง สตาร์ทมือไปนะครับ ว่ามัน ใช้งานผ่านมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตั้งแต่ติดตั้งมาก็ประมาณ สามสี่ เดือน ห้า เดือนได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าอาการที่พบ มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะแก้ไขยังไงนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ มาฟัง เสียงอาการมันก่อนนะครับ นี่จะใช้สตาร์ทมือดูนะครับ มัน มันมีปัญหาแล้วนะฮะคือ มันรูดไอตัวเกลียวมันรูดไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะนี่ ลองฟังเสียงดูครับ เนี่ย การเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าสตาร์ทเท้านะครับ เนี่ยจะได้ยินเสียงอยู่ เสียงคล้ายๆไอตัวไดไอตัวเฟืองนะฮะ ฝั่งนี้นะครับ มันจะมีเสียงคล้ายๆ ตัวเฟืองของไดสตาร์ทนะวิ่งตามนะฮะ มันจะดังกว่านี้นะ อันนี้มันเบาไปแล้วก็ ครับเดี๋ยวก็ปรับขนาดเครื่องก่อน ครับผม อันนี้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ ให้ดู อันนี้ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกที่ซื้อมานะครับ เป็นไดสตาร์ทนะครับ ของเวฟ ร้อยสิบ ไอ เหมือนกัน อันนี้ไม่น่าใช่ของแท้นะครับ ตัว สองร้อยกว่าบาท สองร้อย สามร้อย ไม่รู้ของอะไร นะฮะ แต่กล่องมันเป็นกล่อง Honda หมดแล้วฮะ แต่ว่า ของที่เราซื้อมาไม่รู้ของอะไร นี่ มันไม่มี มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีตา ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนี่ อาการของมันก็ ตัวแรกก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ เฟืองมันรูด รูดหายไปเลยนะครับ มันกินหายไปเลย ไอตัวนี้ ไอที่ผมยังใช้ ไอตอนแรกที่คิดว่ามัน มันรูดเนี่ย มันรูดเพราะว่าแม่เหล็กข้างในเนี่ยมันแตก แตกแล้วก็ไปขัดกับไอตัว ไอแกนของมอเตอร์ แล้วทำให้ แกนตัวเนี้ยมันไปขัดกับตัวเฟืองข้างใน ตัวชุดเฟืองข้างในไม่เป็นไรนะครับ แต่ตัวเฟืองของมอเตอร์เนี่ยมันล้ม ล้มทั้งหมดเลย รูดหมดเลย แล้วก็ไดตัวนี้ก็เสียไปเลยนะครับ พอมันขัดแล้วก็ไหม้ ข้างในไหม้เลย คือมันเวลาเราสตาร์ทอะกดสตาร์ทบางบางบางจังหวะเนี่ย มันกดไม่ติด บางจังหวะกดติดก็คือมันไหม้ไหม้ไหม้ไม่ไม่ทั้งหมดฮะ แต่ไหม้เป็นบางตัวเป็นบาง อันนี้ของมัน บางขดลวดของมัน ใช้ไม่ได้ ผมก็ซื้อตัวใหม่มาอีก ซื้อตัวใหม่ตัวนี้ มา ตัวนี้ มันไดมันยังไม่ไหม้ฮะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันล้ม มันไปขัดกัน รูดไป มันอาจจะเป็นไดที่ไม่ใช่ของแท้ด้วยฮะ ที่ที่มันรูด ตัวนี้มันน่าจะอ่อนไป ครับ วันนี้ก็ซื้อไดทางร้านรับประกันว่าเป็นของแท้นะครับ ของแท้เบิกศูนย์ ราคาสูงหน่อยนึง ก็มีทั้งใน Lazada หรือว่าอะไรนี่ของทางร้านรับประกันนะครับ ร้านรับประกันว่าเป็นแท้เบิกศูนย์นะครับ นี่ฮะ ของ Honda แท้เบิกศูนย์ รหัสตัวนี้เลยนะครับ ทางร้านรับประกัน ก็เดี๋ยวมาลองดูครับ ว่าตัวแท้เบิกศูนย์เนี่ย มันจะมีอาการตัวนี้อยู่ไหม อาการที่ว่าไอ้เฟืองตัวไดสตาร์ทเนี่ยมันรูดนะครับ แกะดูของกันเลย แกะสดๆเลยครับ นี่ผมก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน เพิ่งสั่งมา ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เนี่ยฮะ เลยมาทำคลิปอัปเดต ให้ให้ดูกันนะครับ อ่ะ นี่ทางร้านว่ารับประกันว่าเป็นของแท้นะฮะ แท้เบิกศูนย์นะครับ นี่ นี่ดูแน่นหนามั่นคงกว่านะครับ ตัวชุดเฟือง ตัวชุดเฟืองถ้าเทียบกับตัวเก่าดู ก็ดูมีความแข็งแรงกว่านะครับ หนากว่าดูจากเนื้อเหล็กละ เทียบกันดูเลยนี่ คนละสีเลยนะครับ แล้วก็ กัดอันนี้ที่มันเป็นสีลุงๆนี่คือ ผมเชื่อมแล้วก็แต่งเลยนะฮะเนี่ย คือตอนนั้นนะใช้ไปก่อนคือมันรูดแล้วก็เชื่อม เชื่อมแล้วก็แต่งแต่งฟันให้มันขึ้นมาเหมือนเดิม ถ้าก็ลองใช้ดูมันก็ไม่อยู่ครับมันก็รูดเหมือนเดิม สตาร์ททีสองทีก็รูดมันก็เลย เนี่ยตัดสินใจซื้อของแท้มาใส่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปแกะดูตัวนั้นเลยกันเลยครับตัวนั้นยังไม่ได้เอาออกมานะครับ ครับอ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวจะแกะตัวนี้ออกมา เทียบดูอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ นะครับ นะฮะ มันรู้ไปเลยครับ เทียบ มีของเทียม ของแท้ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจครับน่าน่าจะเทียมเหมือนกันนะตัว สามร้อยกว่าบาท เทียมเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปรื้อดูครับรื้อตัวนี้ออกมาดูครับมาเทียบกันดูครับ ครับก็ จากที่ถอดออกมานะครับข้างในนะครับข้างใน ที่ผมไม่ถอดฝั่ง จานไฟก็เพราะว่า ครั้งก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปเนี่ย ผมได้เปิดออกมาดูแล้วนะครับ ตรงฝั่งจานไฟนะครับ เปิดออกมาดูแล้วชุดเฟืองข้างในชุด ไอตัวเฟืองขับ จากไดสตาร์ทเข้าไปเป็นเฟืองขับตัวเล็กที่จะไปขับไอตัวจานแม่เหล็กจานไฟนะครับ อันนี้ชุดเฟืองปกติหมดเลยนะครับทั้งสองตัวนะครับไม่มีปัญหานะครับ ไม่บินไม่อะไรเลยนะครับคือชุดเฟืองเขาแข็งมากนะครับ ก็จะมีปัญหาแค่ไอตัว ตัวไดของเราเนี่ยแหละครับที่เป็นของเทียมนะครับมันจะมีแค่หนาแค่ตัวไดนี่แหละ โอเคครับ ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่มันมีปัญหานะครับก็คือตัวนี่นะตัวสตาร์ทมือนะฮะ ตัวปุ่มสตาร์ทเนี่ย ก็คือมันฝืดนะครับตอนนั้นมันฝืด คือกดไปแล้วปุ๊บมันเด้งไม่สุดนะครับ นี่มันมันมันเสียแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน คือกดไปแล้วปุ๊บมันเด้งไม่สุดมันค้างอยู่นิดนึงนะครับ ค้างอยู่นิดนึงมันก็เลยทำให้ไอตัวไดนะครับตัวไดที่มันรูดไปนะฮะ ทำให้ตัวไดที่มันรูดไปเนี่ย มันก็คือมันวิ่งเข้า มันกดปุ๊บเราสตาร์ทเสร็จแล้วปุ๊บเราปล่อย อ่ะไอตัวชุดเฟืองมันวิ่งเข้าปุ๊บแล้วมันก็จากใช่ไหมฮะ แต่ตัวเนี้ยมันยังคาอยู่นิดนึง มันทำให้ไอตัวไดเนี่ย มีสัญญาณไฟไปสั่งตัวไดให้ทำงานอยู่มันก็คือวิ่งเข้าวิ่งออกตึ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 ก มันทำให้เฟืองตัวไดเนี่ยรูดนะครับ มันอ่อนเฟืองตัวไดมันอ่อนอยู่แล้วล่ะ มันรูดมันไปขัดกับแกนหลักแกนหลักหมุนไว้แล้ววิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ด้วย ทำให้มันรูดเลยนะฮะ รูดไปสองตัวการนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ ไอตัวปุ่มสตาร์ทมือเนี่ย ก็คือตอนนี้ผมแก้ไขให้มันใช้งานได้ก่อน แก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับให้มันกด ใช้งานได้ก่อนเนี่ย แต่ครับจากนั้นก็จะทำการใส่เลยนะครับ ใส่กลับขึ้นไปเลย เพราะว่าตัวชุดข้างในมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ผมก็จะไม่ได้ถอดให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นว่าข้างในเป็นยังไงหรือว่าการทำงานของมันไอ้ที่ตัวแม่เหล็กจานไฟอะไรพวกนั้นก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมถอด ตอน ถอดทำ ติดตั้งตัวนี้ได้นะครับ มีคลิปก่อนหน้านี้อยู่ แน่นมาก ก็ใส่ไปเลย โอเค จะได้แล้วครับ โอเคไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเดี๋ยวลองชุดเฟืองหน่อยนึงก่อน โอเค มันไม่ขัดละ โอเคครับอันนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาลอง ตัดมือนะครับ ลองดูนะครับ จากที่เราทดลองดูแล้วเฟืองเฟืองข้างล่างตัวนี้นะ มันก็ไม่ติด เราลองยกเบาๆดูละก็คือเฟืองมันเข้าที่ของมันละ แล้วก็ ไอ้ นี้สวิตช์พร้อมนะครับ โอเคมาลองกันเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนไป ถ้าอาการปกติมันก็มีมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่มีปัญหาครับ สตาร์ทก็ พุ่งก็เงียบ แต่ปัญหามันอยู่ที่ตัวนี้ครับ ทั้ง สองครั้งอ่ะ ก็คือไอตัว กดสวิตช์กดสตาร์ทเนี่ย มันจากออกมาไม่หมด คือกดออกไปปุ๊บ มันก็เด้งออกมาไม่สุดนะครับ เด้งออกมานิดเดียว ทำให้ขดลวดข้างในเนี่ยมันมันแตะกันอยู่ แตะกันก็ทำให้มันมีอาการสั่งให้ไดเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา จึ๊กตึ๊กจึ๊ก แล้วมันก็เข้าไปขัดกับไอตัว เฟืองหลัก ทำให้เกลียวล้มเนี่ยสาเหตุของมัน ก็คือต้องไล่ดูว่าอันไหนมันพังไม่พัง โอเคครับ ประมาณนี้ครับ อ่า เนี่ย ดับก็เงียบ เหมือนเดิมครับ ไม่ไม่มีอาการดังแบบแก๊กแรงๆไม่ไม่มีแล้วครับ เบาๆอ่านอีกรอบนึงเนาะ ย้ำให้ดูอีกรอบนึง นี่ครับ เงียบเลย สตาร์ทแบบนิ่มๆเลยครับ อ่า ผมอัดตอนดับเนาะ ฟังตอนดับ นี่ครับ ถ้าปกติถ้ามัน อันนี้มันจะตีแรงมากเลย แป๊กแป๊ก อันนี้มันก็เงียบละ โอเคครับผม ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอาการหลังจากใช้ ให้พี่ๆนาๆได้ ดูได้ชมกันต่อนะครับ ถ้ามีอาการอะไรที่มันผิดปกติ หรือว่ามีอาการอะไรที่มันทำให้ไดตัวนี้มีปัญหาอีก ก็จะมาอัปเดตอาการให้ พี่ๆนาๆได้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ